ฝนตกทางเละตุ้มเปะพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านยามฝนตก เละ เมื่อยแต่ปัดแต่กวาด เพราะทางมันแดงเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ งดไปหาเห็ดฝนสิมาอีกแล้วเบิ่งแน่ครึ้มแล้วก็ตกครึ้มแล้วก็ตกบ่พอสิเฮ็ดหยังได้ ขนเครื่องออกมาเต็มอยู่หน้าบ้านอึกกระทึกอยู่ เบิ่งค่อยตากสาดไว้ฝนมาอีกแล้ว อันที่เห็นน่ะบ่แม่นว่าร้านขายของเด้ สั่นเครื่องอลิสพี่น้อง ขนเครื่องออกเบิดเลยเนาะอยู่ในบ้าน เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งพี่น้องทางใน ว่าสิม้างเพดานค่อยม้างลง สิได้เฮ็ดใหม่แหล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนนี่พุ่นละยามแล้ง สิม้างเพดานลง เบิ่งว่าปลวกมันกินส่ำใดเนาะ ม้างมันก็สิได้ม้างเบิดเนาะเราสิเอาดอกไฟเอาหยังออกเบิดเลย เข้ามาก็โล่งเด้ เอาอลิสออกหน้าพู้นไปอยู่เรือนพ่อเฒ่ามีถ่า ไปดินอยู่พุ่นถ่ามื้อแลงจึงสิเอาเข้ามา บ่รู้ว่ามันสิกินทั่วเบิดแล้วบ่ มันกินยามฝนน่ะมันกินไวพี่น้องมันกินมันไปเบิดแล้ว ขนาดแบบว่ายามฝนน่ะฝุ่นก็ยังบ่ให้เว้า ทางมันแห้งเอาหนึ่งฝุ่นก็ไงกุ้มๆมันอยู่ไกลหนทาง ปลวกกินเบิดแล้ว แต่ว่าทางในมันยังดีอยู่เด้พี่น้องคันยังในมันดีมันก็ยังอยู่ได้ ปลวกมันกินแต่น้ำไม้อันนี้ ไม้เส้นที่เราเฮ็ดเพดานนี่นี่ พู้เดี๋ยวก็สิค่อยตอกลงกับบ่อย ก็บ่มีหยังเด้โล่ง แต่ก่อนนะใส่ประตูเหล็กพี่น้อง ใส่ประตูเหล็กและขี้ฝุ่นมันเข้า มันเข้า รถแล่นหลายช่วงยามแล้งแบบผาเฮือนเงี้ยมันก็เลยแบบแดงเลยเด้พี่น้อง ขี้ฝุ่นมันเป็นพลอยน่ะแดงๆน่ะมันปัดมันก็บ่ออก เฮือนมันก็เลยแบบเปื้อนเลย ฝุ่นหลาย ช่วงนี้แฮ่งคันฝนตกฝนตกคุมื้อพี่น้องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนี่ แม่นสิพอเดือนแล้วบ่ตกคุมื้อแต่ว่า มันลมหั้นเดะ มันลมแล้วมันก็แห้งไวหนทางน่ะ รถมันเที่ยวหลาย นี่คันแดดออกนี่มื้อนี้ก็แห้งแป๊บเดียวเท่านั้นขี้ฝุ่นมันก็เป็นขี้ฝุ่นพลอยนะ เฮาย่างเฮาเหยียบเข้ามามันแห้ง ติดเรือน ลมมันเริ่มล่องแล้วเนาะยามนี้นะ มันแห้งไว กำลังม้าง
แบบซะ
เฮาบ่มีแนวใส่โอ้ปวกกิน
มันมันย่อในใดคันย่อแต่มันหักแปะลงเลยได้
เฮาสิไปไว้ไสวะเฮ้ย ถูกฝนบ่ได้ใด
แม่นวางไว้โต๊ะนี่ก่อน
มันกินอันไม้อันเฮาเฮ็ดอันเพดานเพิ่นเอาไม้เฮ็ดบ่ได้เอาเหล็กหั้นนะพี่น้องมันไม้อ่อนไม้กุง
คานเฮือนน่ะยังคือเก่า
ไม้กุงอยู่นาใดอ้อยเนี่ย
เห็นบ่คันคันมันกินคานแล้วเนาะ มันต้องมีคนอันนี้มันยังคือเก่า อืม
ไม้กุงอยู่นาใดเฮ้ยมันกินนะ
นี่มันกินแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนี่เพดานใหม่เพดาน
อือ คูลงรัวๆ
นี่เห็นบ่
กินเบิดแล้ว
อืม
ไม้กุงมันอ่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าไม้อันเป็นไม้แคนพี่น้องแต่บ่ฮู้ทางฝั่งไทยเขาจะเอิ้นไม้หยัง สมัยนั้นน่ะไม้นี่แพงสุดแหละ มันแข็ง เป็นไม้เนื้อแข็ง
นี่ เรื่องตา
แต่คราวตะกี้เขาเจ้ามาเลาะขายไม้ใส่รถสิบล้อไง มาเลาะขายแป้นคุมื้อนี้บ่มีแล้วมันเบิดแล้ว
บ่มีแล้วใหม่นะซุมื้อนี้มันบ่มีใหม่แล้ว
จังว่าคนนิยมอันเฮ็ดเรือนไม้กันนะพี่น้องญ้อนว่าไม้หลาย คนมาเลาะขายแป้นใส่รถสิบล้อพู้นตะกี้นะ สลอยยังเกิดทัน ก็เลยพากันเฮ็ดอัน ฮิตเฮ็ดเฮือนสองชั้นนี่แหละช่วงนั้นน่ะ
บ้านเขามันยังบ้านนอกเลยยังบ่ได้เฮ็ด
บ้านเฮายังบ้านนอกช่วงนั้นก็มีแล้วคนเฮ็ดเฮือนดินก็มีอยู่ก็บ่หลาย แม่ก็ถามว่าสิเอาเฮือนดินเฮือนสองชั้นว่าซั่น ก็สิค่อยม้างไปเนาะสองผัวเมียนี่แหละ
มากมันบ่แตกเนี่ย มากถิ่นกับเนี้ย
ก็สิคิดว่าคันบ่แตกก็สิเอาไว้อัน
ระวังตะปูได้ตกลงลงเอา
เอาอันเอาไว้ มันเป็นแผ่นเรียบอันนี้มันบ่แม่นเพดาน
ไปดอกเสี้ยนมากเพื่อน เคยหับจ้างมากเพื่อนอยู่เลยพี่น้อง เทื่อหนึ่ง
ก็สิค่อยม้างไปสองผัวเมีย เฮาบ่ได้จ้างสร้างนะพี่น้อง อันใดแบบว่า ยังใช้ได้ก็สิเก็บไว้นี่ คืออันนี้ก็ใช้ได้ คันม้างก็สิได้ม้างลงเบิดนี่แหละ พู้นแหละแล้วข้าว คันอยู่ดีมีแรงหาเงินหาคำได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮือนก็อยากเฮ็ดลูกก็อยากเลี้ยง หมูก็อยากเลี้ยงโอ้ยชีวิต บันเทิงศิลป์คัก
จึงเหมือนนางบุญโฮม
ติบันเทิงศิลป์คักพี่น้องเอ้ย จะแม่นคักบาดนี้ ชีวิตมีสีสันเนาะพี่น้องเขาเอิ้นว่า มันจั่งอยู่นิ่งเฉยบ่ได้เนาะ เนาะเฮ้ย
เห็นว่า อย่าปู่เอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานเลยได้เห็นว่าก็ได้เสียทุกข์ยากไปตลอดบ่เลย สิบ่ให้สบายนำหมู่บ่
เบิ่ง
แต่ก็ยามันเลย
มันก็แตกอยู่ซั่นเฮ้อ มันสิม้างยากเพราะว่าเราบ่ได้เอาแป้นทางเทิงออกเด้พี่น้อง คันเอาแป้นทางเทิงออกก็สิอยู่บ่ได้อีกบัดนี้ มันได้ส่ำใดก็เอาเหอะ คันเว้านำข้อยนะคันบ่อยากได้แผ่นเรียบนะ ตีลงไปเลย จะอยากม้างง่ายจ้ะ ขอว่าเฮ้ย ตีขอบมันออกก่อน
แล้วเอา
มันคาขอบมันนั่น ปวกมันกินไปแล้วพี่น้องมันล่มบัวๆอยู่ ม้างออกเฮาก็สิดูแลง่าย
มาออกได้ เนาะ
ม้างออกเบิดเลย
ฮะ
สิม้างออกเบิดเลย
มาออกไปเลย
อืม ไปม้างซำนั้นเลย ปวกมันกินมาแล้วแล้วก็สิไปซื้ออันแนวฉีดปวกมาทาท่า ม้างไปนำเก็บไปนำหั้นนะพอได้อยู่แมลงกะ
โอ้ย
เปิดกล่องก็ไล่ ใหญ่มาก
โอ้ปวกกัดมือนี่ มันเก่งเลย อยู่เพื่อนกูยังกัดกู
กันมาเพื่อน เป็นอะไร อารมณ์ดีเลย
ผู้ใดเคยมั่งผ้ามั่งเคยด้านแบบนี้เนาะ เพราะว่าบ่เคยมั่งเลย
อันนี้ว่าเขามาตักไม่เสีย เมื่อกี้กับไปหาเห็ดกระลุดลมกันยังบ่ยากคือกันนะกันนะ เท่าไร
เย็บจุดจุก ไม่ไทยบ่
ไม่ใช่
เจ็บจนจุกบ่ สิมาถูกถิ่มเราบ่ยากพี่น้องนะ มันง่าย อยากได้แผ่นเงียบไว้ ได้ ไปสิยังไง
กระเป๋าเนี่ยเอาเงินกี่ใส่โคตรเป็นเอาใส่ออก บ่ได้ไปซัก เป็นหัว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่ เป็นไร บ่ไปปวด เดี๋ยวผมมีเงินเนาะ
อืม เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
มึงในเงินสาวหลอย
เงินห้า
อิ้ วคักแท้ ชีวิตบันเทิงศิลป์คักเลย
บ่ลงดอกอายุลงก็บ่ลง
เฮ้ย คันเฮามากในหัวมันยังว่าได้ในแผ่นนี่นะ
ฮะ
คันเฮามากมันหัวตัวนี้ลงยังได้แผ่นนี้
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันทางยากนะ มันก็อยากแตกคือเก่าตอกตะปูไว้เบิด
ไปไปงัดทั้งขอบออกเบิดเป็นตอกลง
มันสิลองงัดมันงัดมันบ่ได้
บ่ได้ดอก จะยากมั้ย
เออสิลองก่อน ตะปูก็ตอกเรียนๆอยู่
ได้ใช้บอลตินะมาดู อยากใช้ไฟอยู่นะลุง
ไฟยังมันมี จะใส่มาขอเดียว
นั่งอยู่กระเป๋า อะไรวะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เคยเห็นอยู่บ่แบบนี้
มาเพื่อนจ้า
มาสิว
มั่งลงอยู่บ่ได้เลยเลยจะนอนว้าขี้โกขึ้นมาตายนี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันลงมันลงนะ มันลงโลด
ลงมาได้ยังไงนะลง
เอาเนี่ยเอา
แล้วที่อันไม่ก่อน ลงมันจังบ่แตกก็บ่ มีแต่เพดานลง
ปวกบึ้มบ๊อบอยู่
เฮ้ยเจ้ากล้องถ่ายไปด้วยเสียเลย
พี่น้อง
เห็นบอกคอยว่า
มันกินเลาะอัน มันกินเลาะแป้นเออเลาะ อ้ายยายยายยาวยาว อืม
กินไหมเลิกนอน อยู่ไหม
ได้เฮ็ดเฮือนใหม่จ้า มันกินเลาะไม้อ่อน ปวก อื่นๆอยู่เดี๋ยวนี้นะ เอ้ยไปซื้อเอาแมทมาใส่ไหม เดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่ง บ่แล้วดอกหมากมัน เดี๋ยวก็พอเกือบหมูอีกแล้ว บ่ได้จ้างคนพี่น้องมากช่องพ่อเมียค่อยมางไป เฮ็ดไปเก็บไปนะ แต่คันข่อยเฮ็ดข่อยใจร้อนนะข่อยเฮ็ดให้แล้วเลยจะเดิกดื่นถึงคืนข่อยก็กุมเฮ็ดได้ เอาแบบ คอนติข่อยได้เฮ้ย
แม่คือปถิ่มลง บาปหน่อยลูกยังไง
โอ้โอ้โอ้ คันไดสิลงนะคะ ผู้จะไข่ยังเฮ้ย ไข่ยังน่ะ
โอ้โอ้
คือใหญ่แท้
ไปก็โก้
มันกินมันแล้ว แต่ว่า ไม่อันนั้นบ่ทันได้กินได้เฮ้ยไม่อันค้างอันนี้
เจ้าอะไรยังวะ
มันกินบ่ได้
มันจังว่าอะไรเก็บแบบนั้น
คันมันกินเบิดมันก็มากินอันนี้คือเก่าอ่ะ
แม่น
ปวกมันบ่มีหยังว่าสิกินบ่ได้อยู่แล้ว เขียวท้อยจนแนมบ่เห็นก็ยังว่ากัดได้เนาะโพดโพดีได้ กับหัวเสาตัวน่ะ เฮ็ดกลางป้างอยู่บ้านนี่ กะสิม้างกันอยู่นี่ละเนาะ สล็อตก็สิ เดี๋ยวสิไปม้างซอยบ่าวอ๋อยก่อนพี่น้อง ไปเก็บไปนำ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวลอยนำเด้อพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกก็ม้างอันนี้ลงไปก่อน ยามฝนนี่มันก็ยังเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะเฮือนก็สิได้เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วนางปีนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง อี พี หน้าเนาะว่าม้างลงเบิดแล้วมันกินไปฮอดขั้นใดเนาะปวก ไปแล้วสบายดี
สบายดี
<laughs> แม่จ๋า แม่เห็นไหมปวกกินเฮือนแม่หมดแล้ว
แม่สร้างบ้านให้ลูก
แม่จ๋าแม่อยู่นา <laughs> แล้วก็เบิ่งคลิปแหล้ว <laughs>
บอกแม่แม่
แม่
แม่
<laughs> ฮะเด้ แต่ไม่อินอ่อน
เมื่อไหร่แม่จะเปิดเผยสักที
เลาะไป
ว่าแม่เป็นเศรษฐีขนาดเนี่ย ลูกเหนื่อยแล้วนะแม่